สวัสดีครับแฟนเพจชัยณรงค์ทุกท่าน ครับ สวัสดีตอนเช้านะครับและทุกเช้าเรามาคุยกันเป็น Morning นะครับ กับชัยณรงค์ฟาร์มนะครับ Good Morning กับชัยณรงค์ฟาร์ม ขออนุญาตจิบกาแฟนิดนึงนะครับ ชัยณรงค์ก็จะ เจอกันทุกเช้านะครับมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรทั้งหลายนะครับ ซึ่งช่วงนี้ชัยณรงค์มีไซต์งานอยู่ที่โรงเรียนวัดหมื่นพุทธ ที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่แม่จันนะครับพอดีท่าน ตรงนั้นจะมีสระบัวด้วยมีสระด้วยก็เลยจะปลูกบัวท่าน พระอาจารย์ท่านอยากได้บัวพันปีก็เลยสั่งบัวพันปีเขาบอกว่ามันหอมมาก ก็เลยได้เม็ดมานะครับก็จะลองเพาะดูนะครับ ชัยณรงค์เคยสั่งเมล็ดบัวมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วก็จะต้องเอาอะไรนะเอาครีมนะครับ มาแงะ มาทำให้เมล็ดมันแตกก่อนแล้วก็อย่าให้เมล็ดข้างในมันแตกนะครับมันจะเน่าเสียนะครับต้องค่อยๆแงะให้มันเปลือกมันกระเทาะออกนะครับแล้วถึงจะงอกง่ายนะครับ นี่เป็นบัวพันปีสั่งซื้อมานะครับ ส่วนวันนี้ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปเราสัญญากันว่าจะแจก เมล็ดพันธุ์ใช่ไหมนะครับท้ายคลิปเราจะแจกเมล็ดพันธุ์จะเป็นเมล็ดพันธุ์ไทยพันธุ์ฝรั่งพันธุ์จีน ญี่ปุ่นอะไรไม่รู้นะฮะ ก็คะๆกันไปอะครับใครโชคดีก็ได้พันธุ์ไทยไปนะฮะใครโชคไม่ค่อยดีก็จะได้พันธุ์จีนพันธุ์ญี่ปุ่นพันธุ์แปลกๆไปนะครับก็เอาไปปลูกกันเองนะครับไปปลูกกินกันเองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อะไรเนี่ยอันนี้เป็นมะเขือเทศสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ เนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ จะบอกกติกานะครับ ตอนนี้ไปกดไลค์ช่อง YouTube ชัยณรงค์ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าชัยณรงค์อยากมีสมาชิกช่อง YouTube เผื่อว่า Facebook เนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อย แสดงให้เห็นแล้วนะครับเวลาเราโหลดอะไรไปไม่ค่อยแสดงเห็นแล้วเพราะฟีดมันเยอะมากโฆษณาก็เยอะอะไรพวกนี้นะครับก็เลย Facebook มันYouTube มันค่อนข้างที่จะเตือนนะครับก็ไปกดติดตามใน YouTube กันไว้ก่อนนะครับวันนี้ต้อนรับกันด้วย ดอกไม้นะครับอันนี้ถุงเดิมเมื่อวานนะครับพอเสร็จจากการเอามาไลฟ์ปุ๊บก็เอาไปวางที่แดดนะครับเขาก็แตกกิ่งขึ้นมาเห็นไหมฮะนี่คือดอกไม้ CF2 นะครับที่บอกว่าใส่ปุ๋ย CF2 เข้าไปนิดนึงนะช้อนชา ช้อนกาแฟ ใส่แค่นี้นะครับ ท่านอยากได้ดอกไม้สวยๆที่บ้านใช่ไหมครับ CF2 เลยครับ1ช้อนกาแฟใส่เข้าไปนะครับ เท่านั้นเองแล้วก็ สบายเลยมันไม่ได้ทำร้ายพืชด้วยนะครับ CF2 นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะคุยกันต่อช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับใครที่ จะถามชัยรงค์ว่า หลายคนเลยนะครับถามชัยรงค์ว่าจะปลูกอะไรดีเพราะหน้าฝนเนี่ยเวลาโดนใบพืชเนี่ยโดนฝนแล้วมันจะมีอาการนะครับ อาการของมันก็คือใบเหมือนใบไหม้ใบเน่าแล้วก็มันจะเหมือนมีเชื้อราอะไรประมาณนี้ต้นองุ่นของชัยรงค์ก็เป็นที่ปลูกไว้รอข้างนอกนะครับก็เป็น นะครับอันนี้ต้อง ก็คือต้องพ่นกันเชื้อราไว้นะครับ แล้วก็ฝนเนี่ยมันมีสภาพเป็นกรดนะครับตอนนี้ฝนมีสภาพเป็นกรดนะครับ พืชบางชนิดนะครับจะ ไม่ค่อยถูกกับฝนนะครับอย่างผักชีเนี่ยตายเลยนะครับ พืชหลายชนิดใบหงิกแล้วก็ตายเลยนะครับใบ จะห่อลงมาแล้วก็แห้งนะครับเหมือนเป็นแผลถูกไฟไหม้ประมาณนั้นนะครับ ควรจะปลูก มะเขือเทศครับ นะครับมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศนะครับช่วงนี้ถ้าช่วงที่มีฝนเนี่ยเพลี้ยไฟไม่ระบาดนะครับเพลี้ยไฟไม่ระบาดโอ้โหมะเขือเทศเนี่ยปลูกง่ายมากนะครับยิ่ง ปลูกกลางฝนไปเลยนะครับใส่ถุงนะไม่ใช่ว่าให้ไปปลูกในดินนะครับใส่ปลูกใส่ถุงนะครับแล้วก็อยู่กลางฝนนะครับเชลงมีรูปอยู่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็เขาเติบโตสมบูรณ์มากนะครับเติบโตสมบูรณ์มากถ้าอยากได้เมล็ดที่เป็นเมล็ดพันธุ์หวานเลยนะครับก็มีพันธุ์ Red Sweet กับ Yellow Sweet ที่ชัยลงกำลังโพสต์ขายนะครับอยู่ใน อีกโพสต์หนึ่งใน Facebook นะครับ ตัวนั้นนะซอง350 บาทรับรองคุ้มค่ามี50เมล็ดคุณปลูกไปคุณกินได้ทั้ง แทบเรียกว่ากินได้ทั้งตำบลนะครับเพราะมันดกมากนะครับ อยากได้ผลดกใส่ CF2 อยากได้ผลหวานใส่ CF3 ก็คือสรุปคือคุณต้องใช้ทั้ง2อันนะครับแล้วซื้อไปไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับซื้อนิดเดียวเป็นกล่องเล็กๆนะครับถ้าซื้อเยอะเป็นกระสอบหรือว่าเป็นขนาด25กิโลหรือ20กิโลเนี่ยเอาไปแบ่งเพื่อนๆนะครับแล้วเพื่อนๆจะถามเลยว่าเฮ้ย คุณไปใช้ปุ๋ยอะไรคุณให้ปุ๋ยอะไรฉันมาเนี่ยนะครับทำไมมันดีอย่างนี้นะผมเคยให้ญาติที่ทางภาคอีสานเขาไปลองใช้นะครับปรากฏว่าบ้านเขาเนี่ย ดอกไม้พืชพันธุ์ ต่างๆสวยงามแล้วก็ใบโอ้โหงามมากเกษตรเนี่ยเดินเที่ยวมาชมมาเป็นว่าเล่นเลยนะครับเพราะว่า พืชพันธุ์ดอกไม้ที่ปลูกกันเล่นมะนาวที่ปลูกกันไว้เรื่อยๆมันมีกินทั้งปีแล้วก็ลูกโต น้ำเยอะด้วยนะครับนี่คือความมหัศจรรย์ของ การดูแลของเรานะครับไม่ได้บอกว่าเป็นที่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าโฆษณาที่ปุ๋ยนะครับแต่ว่าใช้ปุ๋ยด้วยนะครับ CF2 กับ CF3 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้เมล็ดพันธุ์นะครับของมะเขือเทศพันธุ์มี2พันธุ์ไม่ใช่พันธุ์จีนตรงนี้นะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับแต่เป็นพันธุ์ Yellow Sweet กับ Red Sweet ของน่าจะเป็นของเนเธอร์แลนด์นะครับที่ชัยรงค์นำมาจำหน่าย ซึ่งราคาซองหนึ่งมี350 บาทรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว ก็ เพื่อนๆที่สั่งซื้อมานะครับเขาก็จะซื้อทั้งสองสีนะครับเวลาปลูกก็ลองชิมเลยนะครับอร่อยมากนะครับ ใช้เวลาประมาณ2เดือนครึ่งครับในการเก็บผลนะครับแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆเลยนะครับเก็บไปจน6เดือนเลยจนกว่ามันจะหมดนะครับมันโอ้โหมันเก็บไปเรื่อยๆอย่าให้มันแตกกิ่ง เวลาใช้ลงทำที่ดู ในภาพเนี่ยนะครับให้ลงไม่ให้มันแตกกิ่ง นะครับก็คือตัดกิ่งมันทิ้งมันจะเป็นพวงย้อยๆลงมาสวยนะครับแต่ถ้าเราให้มันแตกกิ่งมันจะกลายเป็นพุ่มนะครับมะเขือเทศเนี่ยบ้านจริงๆแล้วเขาเป็นพันธุ์เถานะครับ ทางบ้านทางเหนือเรียกมะเขือเครือนะครับก็จะเป็นเถานะครับ แต่ถ้าหากว่าเราทำให้เป็นพุ่มก็ได้นะครับก็คือไม่เด็ดกิ่งไม่อะไรเลยนะครับก็จะได้ลูกเล็ก และก็พวงน้อยนะครับ ใครสนใจก็ซองเดียวก็พอกินแล้วครับทั้งบ้านครับนะครับชัยลงก็จะสอนให้พวกเราเนี่ยหัดปลูกลองก่อนลองกินก่อนลองชิมก่อนว่ามันอร่อยจริงไหมถ้ามันได้ก็โอเคเดี๋ยวฉันจะสั่งโรงเรือนจากชัยณรงค์นี่แหละมันระบบมันทันสมัยดี นะครับฉันไม่ต้องเป็นลำบากมากนะครับแล้วก็ปุ๋ยอะไรชัยลงให้หมดสั่งไปสักโรงเรือนซิอย่างเงี้ยนะครับก็สั่งไปสักโรงชัยลงก็ส่งทีมงานไปปลูกให้ พร้อมเลยทุกอย่างไม่ต้องไปเตรียมอะไรเจ้าของจิบ กาแฟนั่งชม อย่างเดียวก็พอนะครับ ก็วันนี้นะครับกติกานะครับสำหรับใครที่อยากได้ของแจกนะครับ กดไลค์ กดไลค์ YouTube นะครับแล้วก็แคปหน้าจอส่งมานะครับแคปหน้าจอส่งมาเลย10ท่านแรกนะครับ10ท่านแรกนะครับส่งมาทางข้อความนะครับส่งมาทางข้อความเดี๋ยว10ท่านแรกผมก็จะขอชื่อผมก็บอกว่าทำถูกกติกาครับนะครับแล้วก็ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาเลยนะครับบางที Flash Express ที่มารับของเนี่ยเขาต้องการเบอร์โทรด้วยนะครับมีรอบที่แล้วนะครับมีคนให้แต่ชื่อที่อยู่มานะครับไม่ให้เบอร์โทรก็เลยต้องแชทไปขอเบอร์โทรอีกก็เลยส่งช้าไปอีกวันหนึ่งนะครับแทนที่จะได้ไปปลูกอย่างรวดเร็วแล้วเนาะ การปลูกอย่าลืมก็คือไม่ต้องเพาะนะครับอย่าเพาะนะครับเสียเวลานะครับเอาถุงมาใส่ทรายนะครับถุง เอาถุง4นิ้ว8นิ้วนะครับถ้าพืชต้นใหญ่พวกมะเขือเทศพวกพริกพวกอะไรพวกนี้8นิ้วเลยนะครับแต่ถ้าพวกดอกไม้พวกอะไรพวกนี้พวกผักเนี่ยใส่ถุงแค่4นิ้วนะครับแล้วก็ใส่ทรายอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าดินเนี่ยมันเราก็ไม่ต้องไปปรับดินไงบางทีดินมันมีเชื้อโรคนะครับก็สั่งทรายมาเลยนะครับทรายก่อสร้างมาแหละนะครับแล้วเอาเม็ดจิ้มลงไป CF2 ใส่ตรงกลาง นะครับ ก็ ทำตามกติกานะครับกดไลค์แล้วก็ส่งมานะครับวันนี้ขอขอบคุณครับ